มีแต่บัวน้ำมาสอง
ถ่ายดอกไม้ ถ่ายดอกไม้ธรรมชาติ ดอกหญ้า ดอกไม้โบราณเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> ดอกหญ้าก็เอิ้นดอกไม้ สมัยเป็นตะกี้แต่เด็กน้อยนี่เล่นดอกไม้งามคักเลยพี่น้อง นำทุ่งไร่ทุ่งนา ชมวิว ตอนจักโมงเนาะเดี๋ยวนี้ จักโมง บ่ได้เบิ่งนาฬิกา โอ้ บ่าย 3 บ่าย 4 ไปนี่ เดี๋ยวนี้ พาเพิ่นชมวิวธรรมชาติบ้านๆ นาเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ชมวิวธรรมชาติ หญ้าบัดโป่งเร็วอยู่เนาะ เกี่ยวออกคราวเดียวกะอันนี้แหม คราวเดียวกะยาวขึ้นพุ้น มา ต้นยางเด้พี่น้อง บ้านป่ายางคักๆ เด้พี่น้อง แต่ต้นยางใหญ่ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ มือสั่นล่ะ สวัสดีค่ะ